เป็นด่านโกสัมพีนครครับ จังหวัดกำแพงเพชร ตั้งอยู่บนถนนสายเอเชีย ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งขาขึ้นขาล่อง ด่านตรวจยาเสพติดว่าซั่นว่า จังหวัดกำแพงเพชรนี่ถือว่าด่านบ่ขาดจักเทื่อครับ เรื่องตรวจยาเสพติดนั่นนะ เมื่อก่อนนี่ก็ตรวจฉี่เนี่ยเป็นสำคัญเลยแหละ ออกจากทรงธรรมก็มาโกสัมพีนะครับ เรื่องตรวจฉี่ตรวจเยี่ยว ด่านหลาย แต่ว่ายาเสพติดก็หลายคือเก่าครับ ตั้งกันมาเป็น 10-20 ปีแล้ว บ่เห็นแก้ไขได้เลยยาเสพติด ตู้คอนเทนเนอร์ ก็ตู้คอนเทนเนอร์ตั๊วเนาะ สิให้ตอบว่าจั่งใดเนาะ บ่รู้ว่าข้างในมันเป็นหยังเนาะ <laughs> คือบ่เรียกตรวจนะซั่นเด้ ยาบ้า 3 เม็ด 3 เม็ด 100 ปล่อยให้คนเสพคักๆ อะครับ แต่ว่าเยี่ยวยังมีราคาอยู่ เยี่ยวมีราคามหาศาลเลยแหละ ด่านมันถึงได้เต็มบ้านเต็มเมืองไงครับ เพราะว่าเยี่ยวมันมีราคา บ่ได้ว่าด่านใดด่านหนึ่งนะ ผมบ่ได้เจาะจงว่าด่านใดด่านหนึ่งนะครับ ผมเว้ารวมๆ ภาพรวม เพราะว่ามันมีเป็นบางด่านนะ ที่มันเห็นผู้เสพเนี่ยเป็นเหยื่ออันโอชะนะครับ แก้บ่หายดอกครับ ถ้าบ่แก้ระบบตำรวจนะครับ เรื่องยาเสพติดนะ เพราะว่าส่วนหลายก็มันบ่ได้ตั้งใจที่สิปราบเป็นจริงเป็นจังนะครับ เลี้ยงไว้ถ้าทำธุรกิจ เอา บ่มีหยังหลายดอกครับ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ แบ่งปันบรรยากาศ